สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวไปถามพี่อุ้มกันว่า พิมพ์สัญญาเช่า เขียนสัญญาเช่าจะต้องมีหัวข้ออะไรบ้างคะพี่อุ้ม มีอะไรบ้าง ใครเอ่ยผู้จัดการช่วยพี่อุ้มหน่อยไหม พิมพ์สัญญาเช่าต้องมีอะไรบ้างคะ
พิมพ์สัญญาเช่าเหรอคะ
อ่าฮะ
พิมพ์สัญญาเช่าเราก็ต้องมีเอ่อวันที่ผู้เช่าเข้าอยู่
อะไรอีกบ้างเอ่ยอ่าจะต้องมีวันที่ผู้เช่าเข้าอยู่ มีชื่อผู้เช่า มีชื่อผู้ให้เช่าเนาะ แล้วก็มีอะไรอีกบ้างคะ
ราคาเช่า
ราคาค่าเช่า วันเริ่มสัญญา วันสิ้นสุดสัญญานะคะ จ่ายค่าเช่าล่าช้า มีค่าปรับไหมเนาะ อะไรอีกบ้างเอ่ย
วันที่จ่ายค่าเช่า
วันที่ชำระค่าเช่าแน่นอนอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ต้องแนบเอกสารนะคะของทางผู้เช่าและผู้ให้เช่าเนาะในสัญญาเช่าด้วยค่ะ และอย่าลืมและแนบรูปภาพนะคะ และรายละเอียดของห้องที่เช่าด้วยนะคะ ก่อนเข้าอยู่เป็นสภาพแบบไหนนะคะทำความสะอาดล้างแอร์นู่นนั่นนี่เนาะและหลังเข้าอยู่เสร็จนะคะเจ้าผู้เช่าจะต้องส่งมอบคืนในลักษณะเดียวกันเนาะโอเคบ๊ายบาย